กด subscribe กันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับ Toyota Revo ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ปรับระดับอัตโนมัติได้ พร้อมระบบควบคุมแสงสว่างอัตโนมัติค่ะ Light Control เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันค่ะ ภายในรถนะคะ พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้วยค่ะ ดีไซน์ภายในนะคะ มีความเรียบหรูดูดีค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีความกว้างมากเลยค่ะ ขึ้นลงสบายนะคะ เป็น smart cab ค่ะ เกียร์คันนี้นะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ เกียร์จะมี หก สปีดด้วยกันค่ะ เป็นการเพิ่มสมรรถนะให้กับรถนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มีความโดดเด่นของไฟท้ายนะคะ ด้วยดีไซน์ของ Toyota Revo ปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ ทำให้รถรุ่นนี้นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ที่ขึ้นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ